ในเรื่องของ Toyota Vigo นะครับ เสียงดัง ตอนเดินหน้าและตอนถอยหลังนะครับ ผลปรากฏว่า จากการวิเคราะห์แล้วมาดูแล้วนะครับ ตัวกากบาท เพลากลางนะครับ เกิดจากอายุการใช้งานนานพอสมควรนะครับ นะ มันจนติดนะครับด้านหนึ่งใช้งานได้อยู่ แต่อีกฝั่งหนึ่งคือใช้งานไม่ได้เลยขับไปก็มีแต่เสียงดังนะครับ เกิดขึ้นจนน่าจะจระบีน่าจะหมดแล้ว แล้วก็ จนทำให้ลูกปืนเกิดการเสียดสีและแตก นะครับ ไปตามลำดับนะฮะด้านหน้ามันจะมี2-3ตัวนะครับ ตัวที่1ด้านในนะครับ ก็ไม่เป็นไรตัวที่2นะฮะแล้วก็ตัวที่3จะมาติดกับเฟืองท้ายนะครับ หมุนล้อแล้วเสียงดังเวลาขับเสียงดังเดินถอยหลังเสียงดัง นะครับ แล้วก็ถอดวิเคราะห์ออกมาแล้วนะครับ เราจะวันนี้จะมาทำการเปลี่ยนในเรื่องของกากบาทชุดนี้ออก นะครับ ก็อันนี้คือการวิเคราะห์ปัญหาถ้ามีเสียงดัง ตอนขับแล้วก็ออกตัวมีเสียงดังดังเอียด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  นะครับก็ จะ วินิจฉัยนะครับจะมาดูที่เพลากลางก่อนนะครับ เป็นอันดับแรกนะก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเปลี่ยนเพลากลางเสร็จเดี๋ยวจะให้มาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ